ก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับช่องผมนะรับสปอนเซอร์นะครับผมก็ ใครที่อยากจ้างนะครับผมก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า Ninjaice นะครับ ก็จะเจอเพจผมนะ โปรไฟล์แบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับผม จะตอบภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับผมไปรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็นะครับผม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะ ก็นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิว โปรอ่าคลิป Ro-Ghoul นะครับผม ทุกคนเห็นหน้า ยู ไอ แล้วมันเหมือนอันเดิมใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็อันเดิมแหละครับ แต่แค่เขาเปลี่ยนอ่าตัวสคริปต์ใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตสคริปต์มาด้วยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะมา เปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่า ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปหน้าเป็นอ่า Anime Fighter นะครับผมคลิปนี้ผมขอ สี่สิบ ไลค์นะครับผมผมถึงจะทำนะ Anime Fighter นะ ถ้าน้อยกว่า สี่สิบ ผมก็แบบท้ออ่ะไม่อยากทำเออก็ไปรับชมคลิปได้เลยนะอ่ะ ผม จะสาธิตอ่าตรงไม้ก่อนนะอ่ะโอ้ยตอนนี้คือแบบโอ้โห คือยืนอยู่เฉยๆโดนตีเฉยอะงงอ่ะเออ ได้ จะจัดการมันก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยติด ไอ้เชี่ยบอสว่าแรงเกินอ้อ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  damage บอสล้วนๆอ่ะบอกตรงๆเลยนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการตีบอสให้เลยอ่ะตรง farm option นะผมมาเราจะเลือกเป็นคาคุเนะนะครับร่างอะไรผมเลือกเป็นร่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็เลือกบอสเลยอ่ะเราจะตีตัวไหน อ่ะเลือกเป็นตัวนี้นะครับอ่ะก็สาด อ่าเห็นไหมมันจะลงมาตีให้แบบนี้เลยนะครับพอตีเสร็จปุ๊บก็กินปุ๊บอ่าได้เยน อาร์ ซี มาเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาบอสตายละเริ่มกันนะครับผมอ่ะ อันแรกนะครับจะเป็นโอ้ โอ้ ผมว่าผมไม่น่าได้อันนี้แล้วแหละ
เหนื่อยใจจริงๆเลย
อ่ะ จะออกก็แบบ ดักสปอนเลยอ่ะคือแบบท้อนะครับตอนนี้โห แบบฆ่าคนแบบ มั่วเลยอ่ะพูดตรงๆอ่าในอัปเดตมันมีอะไรมาใหม่บ้าง อันนี้ผมทำหมดแล้วอะดิ ทำหมดแล้วอะดิ ทำหมดแล้วอะดิ พอพอ อ่ะช่างมัน เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ตรงไมค์นะครับ อ่า จะเป็นให้เราสามารถเลือกว่าเราจะฟาร์มตัวไหนนะครับผม ก็ อ่า อันนี้จะเป็นเอา remember ถ้าเราเลือกนะครับผม อ่า มันก็จะไป เออ อืม ตายได้ไงวะ อ่า มันก็จะมาตีเอา remember ให้แบบนี้นะครับ อ่ะ ฟัน พอตรงฝั่งนี้หมดนะครับผม อ่า มัน มัน มันก็จะเหมือนแบบเดิมนะครับ ใครที่เคยใช้หรือว่าเคยดูคลิปแล้วนะครับ พอเราตีตรงนี้เสร็จนะครับ มันจะมาตรงที่ที่มีเอา remember อยู่ คือมันจะไปตีให้รอบแมปนะครับผม ตรงไหนที่มีเอา remember นะครับ มันจะไปตีให้นะครับผม อ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ พอก่อน stop ก่อน ก็อันที่สองนะครับผมจะเป็น human นะครับ human ก็คือมนุษย์นะ อ่ะ มันก็จะไปตรงที่ที่มี อ่า human อยู่นะครับ เอ่อ ตรงไหนที่มี human นะครับผม มันก็จะไปเลย human นี้จะเป็น อ่า ที่ที่เราอาจจะเก็บ อ่า อาร์ ซี นะครับผม ได้ดีพอสมควรนะ เออ อ่า ตรงนี้จะมีคนโปรอยู่ แต่ว่าเขาก็โปรเขาน่าจะไม่ดีนะครับ ตีไม่ได้เลย ไม่ก็เขาเปิดทิ้งไว้แล้ว แล้วก็ลืมเส้นห่างอะไรอย่างงี้ครับผม อ่ะ อ่ะ พอก่อน ต่อไปนะครับจะเป็น อ่า Investigator นะครับผม ก็คือหน่วย ซี ซี จี จี นะครับผม อ่า มันก็จะมาตี ซี จี จี ให้ทั่วแมปเลยนะครับผม พวก First Class อะไรอย่างงี้ก็ไปให้นะครับ ใครที่ อ่า ยังเลเวลน้อยๆอยู่นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงพวก First Class นะครับผม เพราะว่ามันตีทีเดียวอาจจะตายเลยแบบสำหรับผู้ที่แบบเริ่มเล่นใหม่แบบเลเวลหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า ต่อไป Farm Option นะครับผม อ่า อันแรกนะครับ เลือก คาคุเนะนะครับผม ก็สามารถเลือก stage ได้ว่าเราจะเอาเป็น stage หนึ่ง stage สอง stage สาม นะครับ อุ๊ย เสียงอะไร อ่า บางหางมันก็จะมีแค่ stage หนึ่ง เช่น อ่า หางของเคนนะครับผม หางของ เอ้ย เคนนี่มีหกเจ็ด stage เลยนะ เอาเป็นหางตัวละเอียด ไม่รู้อะช่างมัน บางหางมันก็จะมี stage เยอะนะครับ stage น้อยตายเรียบร้อย ตายอีกแล้วอะ อ่า ผมจะเลือกเป็นบอสตัวนี้ไว้ นิชิกิ แล้วก็ อะไร เคาทาโร่ อะไร ตัวอะไรวะเนี่ย อ่ะ เราเปิดไว้พอบอสเกิดปุ๊บ มันก็จะวาร์ปไปตีบอสให้เราเลยนะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน อ่า นี่จะเป็น อะไรอะ เทรนเนอร์นะครับผม ก็คือเทรนเนอร์ ทำไมมาตีตัวนี้แล้วมันตายตลอด คือไม่เข้าใจอ่ะ บั๊ก บั๊กชัวร์ บอกเลย บั๊กแน่ๆนะครับ อ่ะ ไอเทรนเนอร์นี้ก็คือถ้าเรากด start นะครับ ใครที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ มันก็จะ warp ไปทำ quest ที่แบบอยู่หน้าคาเฟ่ไม่ก็หน้าตึก ซี ดี จี ให้เลยนะครับ ที่มันจะให้กดตามอะไรพวกนี้นะ เออ มันก็จะทำให้อัตโนมัตินะครับผม แล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บมา มันจะขึ้นมาให้อัพแล้วก็ อัพไปเลย ไม่ก็นะครับ จะมีอีก option ต่อไปนะครับ ที่จะบอกก็คือ มันจะเป็น auto add durability นะครับผม ก็คือถ้าเราเปิดมันก็จะอัพ durability เองอัตโนมัติ เมื่อกี้ผมก็เผลอกดอัพไปแล้ว ไม่ ไม่เก็บไว้ทดลองนะครับ ส่วนไอ้ auto click นี้เป็น เอ่อ เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้าเผื่อมันมีอัปเดตอะไรอีกก็จะมาทำให้นะครับผม อ่ะ ตายอีกละ ก็ต่อไปจะเป็น Auto Add คากุเนะนะครับผม แล้วก็คุณเก้นะครับ ก็มันก็จะอัพพวกอาวุธนะครับผม ให้อัตโนมัติ อ่า นี่ไง มันก็จะว้ามาตีบอสแบบนี้ให้เลยนะ อ่า เราจะจมไปอยู่ใต้ดินนะครับผม เอ่อ ไม่ใช่ว่าบอสตีเราไม่ได้นะครับ ตีได้นะครับผม อ่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ ระยะห่างนะครับ ระหว่างบอสกับตัวเรานะครับผม อ่ะ เราจะเอาไว้สักสิบนะครับ อ่ะ สักสิบ อ้าว หาย ไว้สักสิบนะครับผม มันก็จะพอดีนะ บอสตัวที่มันจะบั๊กก็เป็นตัวไอ้นี่นะครับ เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้จะบั๊กบ่อย ส่วน อ่า อันนี้ระหว่าง เอ็น พี ซี แล้วก็สักห้าก็พอแล้วนะ ห้าก็พอ ต่อไปก็เป็น อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น อ่า ที่รับ quest ของตรงคาเฟ่นะครับ ที่มีลุงอยู่ในห้องด้านหลังคาเฟ่นะครับ มันพอเราเปิดไปปุ๊บ อ่า มันก็จะไปรับ quest ให้เรา หรือเปล่า อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า นี่ นี่ เห็นปะ มันก็จะมารับ quest ให้เราเองนะครับ อ่า นี่ไง ใช่จริงด้วย พอได้ปุ๊บ อ่า ก็จะไปทำนะครับ ถ้าผมเปิด อ่า location farm นะครับผม ก็คือมันจะทำตาม quest ให้เลยนะ อ่า หรือเปล่า มันจะทำให้ก็ต่อเมื่อตรงนี้เราเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ยังไม่ได้รับ quest นะ แต่นี้เราอัพรับไปแล้ว มันก็ อ่ะ ตามนั้นเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเซียวคลิกบ้าง อ่ะ เห็นไหม ตีแป๊บเดียว ได้เยนมาสามล้านแล้วนะครับผม คือแบบแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ได้มาสามล้านเยนแล้วอ่ะ คิดดูแล้วกันนะ อ๋อ มันอัปเดตใหม่ ตีได้ตัวละหมื่นเยนเลยเหรอ โอ้ my god โอ้ อ๋อ ไม่นี่นะ มันไม่ได้ มันเป็นบางตัวเนาะ อืม อ่ะ ก็ ต่อไปนะครับผม เป็น อ่า อันนี้นะครับ จะเป็นบอสใหม่นะครับผม ถ้าเราเปิดไว้ เคยเห็นที่ใน อ่า ที่หอตีไหม ที่มันจะเป็นบอสก้อนเนื้อ อ่า ตรง ตรงนั้นนะครับ ที่ผมเอาเมาส์ชี้อ่ะ ถ้าบอสเกิดนะครับ มันก็จะไปตีให้เลยนะ แต่ว่ามันกำหนดเวลด้วยนะครับผม ต้องเวล พันสองร้อยสิบ อ่ะ บอสจะเกิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ อ่า แล้วก็จะมี auto skill นะครับผม เวลาเราตีบอสนะครับ มันก็จะ อ่า ปล่อย ปล่อย skill ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า เมื่อกี้เห็นไหม พอ quest เสร็จปุ๊บ มันก็มาส่ง quest เราอัตโนมัติเลยนะ อ่า อันนี้จะเป็น auto skill นะครับ อันนี้เขาวงเล็บไว้ว่า on boss ก็คือเฉพาะตอนตีบอสเท่านั้นนะครับ อ่า เราเปิดไว้ E R C อะไรเงี้ย เวลาตีบอสมันก็จะใช้อัตโนมัติ อ่ะ เห็นไหม อย่างนี้บอสเกิดละกำลังไป เรามาดูการใช้ skill กันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนก่อนอัปเดตมันใช้ได้นะครับ หลังอัปเดตนะครับ เราก็จะมาดูกัน อ่า ใช้ได้นะครับผม เห็นปะ ปล่อย skill ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกร่างก่อนนะ ร่างนี้มัน ตีช้านะครับ ไปเลย ลุย อ๋อ ร่างนี้ตีไม่ค่อยโดน อ่ะ โดนอยู่ อุ๊ย ตัวอะไรตีอ่ะ โคตรแรงอ่ะ เออ พอตก map เลยครับพี่น้อง อ่ะ ตกคู่นะครับ ครับผม ตามนั้น ตามนั้นเลยครับ แต่ว่าเรา เราได้ เราได้ quest นะครับผม เราได้ quest อยู่เห็นไหม อ่ะ ไหนๆก็ได้เวลแล้ว เดี๋ยวผมจะมา auto up ให้ดูนะครับ อ่ะ นี่ auto up durability นะครับผม อ่ะ เปิดไว้ ปึ๊บ เห็นปะ ขึ้นให้อัตโนมัตินะ ก็จริงๆก็โปรตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรอธิบายแล้วเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนเราเคยพูดไปแล้วหลายอย่างเลย ก็คลิปนี้ก็เกือบพูดหมดแล้วครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้ผมขอ สี่สิบห้า ไลค์นะครับผม ถ้าไม่ถึงก็ ไม่ทำต่อแล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า Minecraft ต่อนะ ไม่ก็ Valorant นะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม อย่าลืมเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย